สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับสำหรับใครที่ทำการลงตัว Windows สิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำการลง Windows สิบ เวอร์ชันไหนก็ตามนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการลง Windows สิบ นะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำคือการ enable นะครับในส่วนของ Windows Security ถามว่า Windows Security คืออะไร มันคือตัว Antivirus ที่ติดมากับตัว Windows สิบ ที่เป็นของ Microsoft ถามว่าแล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็วิธีการดูก็ให้ไปที่ปุ่ม Start จากนั้นก็ไปที่ Setting จากนั้นก็เลือกเป็น Update and Security แล้วก็เลือกเมนูที่เป็น Windows Security ในส่วนของเมนูของ Windows Security นะครับ เมื่อเราทำการกด Open Windows Security ขึ้นมา เราจะเห็นว่าเราจะมี Security ต่างๆ ตรงนี้แนะนำว่านะครับ อย่างเช่นตัว Virus Threat Protection ก็ต้องเป็นเขียวนะครับ ในส่วนของ Firewall Network ก็ต้องเป็นเขียว App Browser ก็ต้องเป็นเขียว Device Security ก็ต้องเป็นเขียว ถ้าเครื่องไหนไม่ขึ้นเขียวติ๊กถูกนะครับ ในส่วนนี้ก็ให้คลิกเข้าไปดูหนึ่งที แล้วมันก็จะดูว่ามันมี action อะไรที่ทำการปิด หรือว่ามันโดน defect หรือว่าเจอไวรัสอะไรหรือเปล่าถึงขึ้นแดง แต่ถ้าขึ้นกากบาทก็ให้ทำการ enable เปิดมันขึ้นมานะครับ ในส่วนตัว Windows Security เองก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆทำการเปิดไว้ด้วย และสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้ก็คือตัวโปรแกรม Avira Avira ที่หรือที่เรารู้จักกันในร่มแดงนะครับสำหรับตัวร่มแดงเองนะครับ เราสามารถนะครับทำการดาวน์โหลดจากในหน้าเว็บ Avira ได้เลย ถามว่าร่มแดงคืออะไรร่มร่มแดงตัว Avira Free Security เป็นเหมือน Antivirus อีกตัวหนึ่ง ที่เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ฟรีได้ในคอมพิวเตอร์ Windows สิบ ของเรา ซึ่งเฮียเอกทำการแนะนำนะครับว่าแนะนำว่าให้ติดตัวตั้งให้ติดตั้งตัวนี้เหมือนกัน เพราะมันเป็นซอฟต์แวร์ freeware นะครับ freeware ก็คือไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปทำการแฮ็กเอ่อไอ้ crack ต่างๆ โปรแกรมต่างๆนะครับ พวก Casper หรืออะไรที่เพื่อนๆใช้ crack กันไม่แนะนำ แนะนำตัว Avira Free Security วิธีการติดตั้งนั้นก็ไม่ยากเลยนะครับทำการกดดาวน์โหลด now แล้วก็ทำการติดตั้ง เมื่อเพื่อนๆทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆจะได้ตัว Avira Free Security ขึ้นมานะครับ ในตัว Avira หรือร่มแดงมันจะมีสาม option หลักๆ ที่เอาไว้ protect หรือป้องกันตัวพวก ransomware หรือไวรัสหรือ malware ต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ในส่วนนี้ก็คือมีฟังก์ชัน Security Privacy แล้วก็ Performance ผมจะแนะนำให้ใช้ในเรื่องของตัว Security อย่างเดียวนะครับ ถามว่า Security ก็คลิกไปที่ปุ่ม Security นะครับ ในปุ่ม Security นะครับ ในส่วนนี้มันจะมีในส่วนของตัวไวรัสสแกน Protection Option Quarantine Software Update แล้วก็ในส่วนของ Firewall ก็แนะนำว่านะครับให้มาดูโฟกัสในส่วนของไวรัสสแกน ในไวรัสสแกนนะครับ เพื่อนๆสามารถทำการตั้ง schedule หรือทำการตั้งเวลาได้ว่าเพื่อนๆจะให้ทำการสแกนเมื่อไหร่ หรือว่าเราจะมาคลิกแบบ manual เองว่าจะให้สแกนเมื่อไหร่ Full Scan แนะนำว่าสำหรับการ Full Scan คือสมมุติว่าเดือนหนึ่งเพื่อนๆอาจจะทำทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการ Full Scan ทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ส่วน Quick Scan คืออาจจะ เป็นทำการ Quick Scan นะครับ คือไวกว่า Full นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ตามไดที่เพื่อนๆทำการเซตได้ หรือว่าจะ Manage Scan เพื่อนๆก็สามารถทำการสร้างเป็น Schedule ได้ว่าเพื่อนๆจะทำการสแกนอะไร อันนี้ค่อนข้าง Advanced นะครับ แต่แนะนำว่าให้เลือกแค่ในส่วนของ Full Scan หรือ Quick Scan ก็ได้ Quick Scan อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งนะครับ หรือว่า Full Scan ก็เดือนละครั้ง แต่โดย Default นะครับที่มันให้มา มันระบบมันจะทำการ Protect ให้อยู่แล้ว ป้องกันพวกเวลาเพื่อนๆแบบเอาตัวไฟล์ เอาเอา ยู เอส บี Flash Drive มาทำการเสียบบนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราก็สามารถ Protect มาให้เพื่อนๆเกิดตัวไวรัสต่างๆนะครับ ป้องกันการเกิดไวรัสต่างๆ ป้องกันการติดมาแวร์ต่างๆนะครับ ก็แนะนำว่าหลังจากที่เพื่อนๆทำการลงตัว Windows สิบ แล้วก็ให้แนะนำให้เพื่อนๆใช้ตัว Avira ควบคู่กับตัว Windows Security นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถติดตั้งบนเครื่องเดียวกันได้ไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนตรงนี้เห็นไหมครับ เครื่องผมก็ทำการติดตั้งได้เหมือนกัน ก็ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะครับ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้ด้วยนะครับ โดยที่ใครที่ไม่เคยลงตัว Avira ก็แนะนำว่าให้ลงเลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวฟรีแล้วก็แถมไม่หนักเครื่องด้วย บวกกับตัวนี้ใช้คู่กับ Windows Security เอ่อเรื่อง performance ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ปลอดภัยหายห่วง เพื่อนๆไม่ต้องการเอ่อเพื่อนๆไม่ต้องกลัวกับไวรัสต่างๆ ที่จะเอามาติดมาจากเวลาเราไปดาวน์โหลดในเว็บต่างๆนะครับ เมื่อเจอไฟล์ต้องสงสัยมันก็สามารถสแกนหรือ detect ได้นะครับ ตรวจสอบได้ลบไฟล์ได้อะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นฟรีแวร์ตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ